ไรอุ้ยเดี๋ยวเอาเก็บไปกินเถอะเพื่อนนะเดี๋ยวเพื่อนจะไม่อิ่มกัน
กินไม่ได้อันนี้
เออกับชาวบ้านอุตส่าห์เอาของมาเยี่ยมเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้
แล้วไม่เอาไม่เอาไม่เป็นไรเราอยากกินพิซซ่า
อยากกินพิซซ่า
ใช่
นี่เดี๋ยววันที่สิบเก้าไปคอนเสิร์ตกัน
คอนเสิร์ตศรราม
คอนเสิร์ตศรราม
ยิ่งใหญ่เลยสิ
ยิ่งใหญ่อลังการเลยล่ะ
เออร้องเพลงกันฉ่ำเลย
ร้องเพลงกันฉ่ำเลย
ไปอยากอยากฟังน้องบาส
ฟังเพลงเพราะๆจากศิลปินในทีมงานและฟังเพลงไม่เพราะจากน้องบาส
ใช่ <laughs> เพราะสิเพราะหมด
เดี๋ยว ร้องเพลงก็ต้องร้องให้เพราะมีร้องให้ไม่เพราะเหรอ
ฟังเพราะเยอะเดี๋ยวเลี่ยน
ไม่เป็นไร
มีมีน้องบาสตัด
เราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนดูเขาจะทนได้มากขนาดไหน
แต่บางบาสนะถ้าเกิดตั้งใจร้องเขาก็ร้องเพราะ
แล้วถ้าไม่ตั้งใจอ่ะ
เออ
ก็เป็นอย่างทุกวันนี้แหละ
เขาอาจจะไปซุ่มซ้อมเรียนร้องเพลงก็ได้
<laughs> ทุกวันนี้ก็
เออมันเรียนมันเรียนเรียน
เออ
เดี๋ยวร้องเพลง
เรียนร้องเพลงใช่ไหม
เรียนนี่นี่เรียนกายภาพไงคอยพลิกพ่อ
<laughs> พ่อไม่ได้เป็นไรเออ
เอาพ่อยังสบายดีเหรอ
นี่กูนั่งอยู่ตรงนี้นะเนี่ย
อ้าวกูก็ยืนอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
เออ
เออใครรู้ว่ากูนั่งอยู่นี่ไง
เห็นเพื่อนหยอกล้อกันก็ดีใจ
แล้วไปไหนมาเนี่ยฮะทำไมแต่งตัวหล่อจังเลยวันนี้
ถวายบังคมพระยะค่ะ ราชบุตรสายัน
จะจะมาหาเพื่อนน่ะตั้งใจจะมาหาเลย
แล้ววันนี้เราจะไม่ประลองฝีมือกันเหรอพะยะค่ะ
ไม่ต้องมาลองแล้วเราเรียนจบแล้วใช่ไหมเพื่อนวันนี้เราต้องกลับเมืองหลวงสุโขทัยแล้ว
อ่า
องค์ราชบุตรจะกลับสุโขทัยวันนี้เหรอพะยะค่ะ
ใช่
เอ้าแล้วทำไมเพิ่งมาบอกกระหม่อมฉันสนธยาถ้ากระหม่อมฉันรู้ก่อนหน้านี้กระหม่อมฉันสนธยาไอ้ยืดยอดและก็เด็กวัดอีกหลายๆคนเนี่ยจะได้ช่วยกันจัดงานใหญ่ๆเพื่อส่งราชบุตรสายันกลับสู่วังหลวงให้สมพระเกียรตินะพะยะค่ะ
สนธยา
มาบอกตอนนี้กระหม่อมฉันคงจัดเตรียมงานไม่ทันแน่ๆ
ไปจัดงานทำไมวุ่นวายสิ้นเปลืองเปล่าๆเราไม่ต้องการพิธีรีตองอะไรมากมายก็แค่จะกลับเมืองแค่นั้นเองแต่ที่มาหาเพื่อนอยากชวนสนธยายืดกับยอดเข้าเมืองหลวงด้วยกันไปอยู่กับเรา
เข้าเมืองหลวง
ใช่จะฝากให้เสด็จแม่เนี่ยพาเข้าเฝ้าเสด็จพ่อไปเป็นทหารรับใช้ชาติ
เออขอเดชะ เดี๋ยวก่อนพะยะค่ะ
ไปกับเรา
องค์ราชบุตรสายันนานๆสักครั้งราชบุตรจะกลับสู่วังหลวง
ไป ไป
อ่า
และนี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่พระองค์เสด็จกลับวังหลวงแต่พาเพื่อนเป็นเด็กวัดอย่างกระหม่อมฉันสนธยาไอ้ยืดได้ยอดตามเข้าไปกระหม่อมฉันกลัวว่าคนในเมืองเขาจะตำหนิองค์ราชบุตรเสียหายได้นะพะยะ
ทำไมอ่ะ
ไอเราก็กลัวไงแล้วเป็น
ค่ะ
สนธยา
เด็กวัดกลัวเข้าไปในเมืองเนี่ยกลัวแบบจะเลือกคนมีคนจนพี่ค่ะ
อืมก็จริง
ใช่ไหมล่ะ
นี่
ใช่พะยะค่ะกระหม่อมฉันไม่สบายใจ
แล้วเราเด็กบ้านนอกอ่ะ
อย่าคิดแบบนั้นเป็นเด็กวัดก็คนเหมือนกันและที่สำคัญเลยในเมืองหลวงของเราเนี่ยไม่เลือกคนมีคนจนทุกคนอยู่ร่วมกันได้
ตอนนี้ไม่เลือกคนมีคนจนใช่ไหม
ใช่ไปนะ
ไอ้ถ้าเกิดว่าไม่เลือกคนมีคนจนก็ไปพี่ค่ะ
ไปแต่เพื่อน
เฮ้ย
นะ
ไปเถอะเปิดหูเปิดตา
จะดีเหรอไอ้ยืด
เป็นโอกาสดีแล้วนะหาไม่ได้ง่ายนะ
เชื่อกู ไปเลยเพื่อน
ก็ถ้าหากว่าพวกกระหม่อมฉันไปแล้วไม่มีปัญหาอะไรถ้างั้นกระหม่อมฉันไปส่งก็ได้พะยะค่ะ
เอางี้ไปก่อนแล้วค่อยว่ากัน
พะยะค่ะ
บอกเพื่อนรักสนธยา
ไปไป
แน่ใจนะ
ไม่สนธยาอย่าช้ายายเราจะพาเพื่อนไปสู่เมืองหลวงไปตามเรา
เออไป เสด็จพะยะค่ะ
เดี๋ยวเราจะพาไป
ไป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 
ยอดรีบมานะ
ตามไปนะมึงนะ
และแล้วราชบุตรสายันก็พาสนธยาเจ้ายืดเจ้ายอด
นี่เมืองหลวงสุโขทัยนี่เป็นไงใหญ่โต
อ๋อนี่ถึงเมืองหลวงแล้วเหรอเนี่ย
เออเมื่อก่อนไม่มีตรงนี้เพิ่งมาสร้างเห็นไหมกันฝนด้วย
รอ เออ
ใหญ่ไหม
ใหญ่ใหญ่ใหญ่โตเลย
เดินทางกันเถอะพระเจ้าค่ะเดี๋ยวจะเสียเวลา
เป็นไง เอ้ย
เฮ้ย
ถึงแล้ว
นี่เข้ามาในเมืองหลวงแล้ว
กูยังไม่ได้ไปไหนเลย
มา
สมมติว่าถึงแล้ว
มาชิดกันตรงปะเนี่ยเร็วจัง
ถึงแล้วเนี่ย เฮ้ยเข้ามาถึงเมืองหลวงนี่เจออะไรแปลกใหม่เยอะเลยว่ะ
เออ
ก็จะไปเหมือนที่วัดได้ไงแล้วนี่วังหลวงเลยนะ
มันเจริญหูเจริญตาเฮ้ยไอ้ไอ้ยอดมานี่ดิแป๊บนึงดิ
มานี่มานี่ มาเล่นตรงนี้ดิ
ทำไมเรากูจะคุยกับมัน
รูปร่างดีๆมาเล่นตรงไฟเยอะ
ทำอะไรกูอย่างดิเพื่อน
เอาอะไร
ได้ไหมล่ะ
มึงจะเอาอะไร
ๆเออจะเอาอะไร
เนี่ยกูอยากกินไอ้ลูกขาวๆเนี่ย
อืม
เนี่ยขาวๆเนี่ยเหรอ
นวล เออนวล
นี่กูขอตบให้หน้าสั่นได้ไหม
เฮ้ย
ไม่ได้ตบไม่ได้
เย็น
ขอตบแรงๆแบบแบบไม่เอาไปถามแบบนี้อีกแล้วอ่ะได้ไหม
ยัง ยังตบไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ยังตบไม่ได้
อ๋อลืมไปหน้าไปทำรีแพร์มา
นี่ไม่ใช่ที่ไหนแล้วรีแพร์กับหน้าที่ไหนล่ะ
ทำหลอก
นี่ไอเวนรีเพย์ไม่ได้ใช้กับหน้า
ใช้กับหู
กูอยากกินที่ลูกพี่กูก็แค่พูดเฉย
แล้วมึงมากินอะไรหาย
ผมบอก
เบาๆเบา
จะกินนู่นกินนี่บ้านนอก สอนนิสัยบ้านนอกให้เขารู้มันกินได้ที่ไหนเล่า
ๆเออค่อยๆบอกมันไป
เออ
มันยังไม่สุก
เอ๊ะสนธยาบอกที่เนี่ยไม่รู้ทั้งคู่เลย
โธ่ ไอ้ยอด แล้วพูดซะดังเลยไม่อาย
ๆยัง
เออ
คนอื่นไง
ไม่สุกเหรอ
มันกินไม่ได้
อืม
เหรอ
เออมันเน่าแล้ว
เอ๊ะ
เอ้ย มันนั่งคาต้นเลยเหรอ
เอาไม่งั้นมันจะส่งแสงเหรอ
พอ พอกันเลย
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของกินเป็นหลอดไฟเพื่อน
เป็นหลอดไฟ
หลอดไฟ
อ๋อเป็นหลอดไฟ
หลอด
บ้านนอกจริงๆเลยยืดนี่
โอ้เมื่อกี้มึงยังบอกว่าเน่าคาต้นอยู่เลย
มันเป็นหลอดไฟ ไม่อายคนอื่นเขาไงฮะ
นี่ ถ้าหิวเนี่ยรอก่อนเดี๋ยวมีหมูเห็ดเป็ดไก่เพียบพร้อมเลยขอบคุณครับ
เดี๋ยวกูมา
โอ้ไม่เป็นไรหรอกพี่ค่ะราชบุตร
เดี๋ยวมานะ
ไม่ต้อง จะไปไหน
ไปหาห้องน้ำ
นี่อยู่แค่ตรงนี้นี่
ตรงไหนอะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
ตรงไหนวะ
ในห้องน้ำวัดนะไม่ใช่ห้องน้ำในเมือง
อ๋อข้างหลังตรงนี้นะ
เออ อาจจะไปจริงๆนี่แหละ
เอางี้
เอามันไปไหนอะ
เอา
ไม่รู้
ไปไหนไปห้องน้ำก่อนเพื่อนรอนี่ก่อนนะเดี๋ยวไปกราบทูลเสด็จแม่ก่อนเดี๋ยวออกมารับ
ไอ้ยอด พยาค่ะราชบุตร
อย่าไปไหนนะเดี๋ยวมาสักครู่เดียว เสด็จแม่
ทำตัวไม่ถูกเลยว่ะยืด
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ราชบุตรสายัน
กระหม่อมกลับมาแล้ว
มาแล้วลูกแม่
เป็นยังไงบ้างรอของฉันนานหรือเปล่า
กลับมาแล้วเหรอเนี่ยลูก
กลับมาแล้วก็เรียนจบแล้วก็รีบเดินทางกลับมาเลยพระเจ้าค่ะ
แล้วทำไมอ่ะไม่บอกแม่ซะก่อนแม่จะได้ยกวอช่อฟ้าไปรับลูกให้สมพระเกียรติไงลูก
เสด็จแม่ จะยกทำไมให้สิ้นเปลืองให้เสียเวลาเวลากระหม่อมไม่ต้องการพิธีรีตองอะไรใหญ่โตอยากกลับมาหาเสด็จแม่กับเสด็จพ่อไวๆคิดถึง
แม่ก็คิดถึงลูก
แต่ไม่ได้กลับมาคนเดียว
อ้าว
มีเพื่อนที่เป็นเด็กวัดเดินทางกลับมาพร้อมกับหม่อมเช่นด้วย
มีเพื่อนมาด้วยเหรอลูก
แต่ว่ากระหม่อมกลัวเสด็จแม่จะรังเกียจเขาน่ะ
แหมลูกพูดจาอะไรก็ไม่รู้แม่จะไปรังเกียจได้ยังไงแล้วลูกเพื่อนลูกเนี่ยก็เหมือนลูกแม่ด้วยนะ กนะ
แสดงว่ามาอยู่ด้วยกันได้
ได้สิลูก
ให้กระหม่อมเชิญพาเข้าเฝ้าเลยนะ
ก็ได้สิลูก
เสด็จกระหม่อมมาพระเจ้าค่ะ
เชิญเขาเข้ามานะลูกนะ
สนธยา
แล้วไอ้ยอดไปนานเลยไปไหนของมันวะเนี่ย
ยืดยอดไปเร็วนี่เสด็จแม่ไม่ว่าด้วยเข้าเฝ้าเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงรอไอ้ยอดแป๊บนึง
ไปก่อนพี่ค่ะ
นี่ไงมาแล้ว
ยังไงละมึงเนี่ยเขาจะขึ้นเฝ้ากันแล้ว
ยอดไปไหนก็ไม่รู้
จะกลับวัดแหละ
กลับอะไรเพิ่งมาถึง
แหม
เออ
มาบอกมาในเมืองไม่เลือกคนมีคนจน
เออ
เมื่อกี้กูเดินไปเข้าห้องน้ำไปเจอห้องสามห้อง
สามห้อง
เสียงประตูห้องแรกมันปิดอยู่กูก็มือเคาะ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 เข้า
เออ
เสียงคนข้างในบอกคนมี
เออ
ห้องที่สองประตูปิดอีกกูก็มือเคาะเคาะเคาะอีกเสียงข้างในบอกคนมีอีกห้องที่สามปิดอีกเคาะอีกคนมีอีก
อืม
จริงเหรอ
ถามจริงๆนะ
อืม
ในเมืองเนี่ยคนจนขี้ที่ไหนเนี่ย
อืม
ไหนบอกไม่เรื่องคนมีคนจนไง
เดี๋ยว เข้าใจผิดกันหมดแล้วเขาบอกว่าไปเคาะแล้วบอกว่าคนมี นี่แหละเขาหมายถึงว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำไม่ใช่คนมีเงินมีทองจะเข้าได้อย่างเดียว
มีคน
อ๋อ
เออมีคนอยู่ในห้องน้ำ
มีคนต้องมีคน
ที่แหมคนมีคนมีคนจนก็อันแม่งไปหาเลย
แล้วเดินไปถึงไหนมาเนี่ย
ก็เดินไปห้องห้าเลยหิวน้ำจัดหิวน้เออ
หิวน้ำ แล้วได้กินไหมเจออะไรไหม
ก็มันเขียนว่าห้องน้ำกูก็เลยไปจะกินน้ำไง
เออ
กูก็คอแห้งๆเปิดประตูไปพาง
เป็นไง
อ่า
เจออะไร
เจออะไร
โอ่ง
อ๋อโอ่งมังกรเหมือนแบบที่วัดเรานะ
โอ่ง
ไม่ไม่มังกรเลยขาวเงาวับเลย
เฮ้ยในเมืองโอ่งสีขาว
เป็น เป็นโอ่งกระเบื้องนะ
อ๋อมันต้องหรูอยู่แล้วต้องหรูกว่าวัด
โอ่งกระเบื้องตรงไหนวะ
มันลีล
เออี
สูงแค่เข่า
เดี๋ยวฝาฝาปิดเป็นสังกะสีไหม
เป็นฝาพับ
แล้วทำไมเป็นฝาพับ
กันคนขโมย
ยอด
กูก็เปิดฝาไปเออ
ทำไมอ่ะ
มีน้ำอยู่หน่อยเดียว
โอ้
เฮ้ย
เขาไม่คิดจะเติมไปเลยเหรอ
ไอ้ยอด
แล้วได้กินไหมล่ะคอแห้ง
ตัก ตักไม่ได้ขันติดขอบ
อ่ะแล้วกินยังไงอ่ะ
เอาหลอดดูด
เฮ้ย เดี๋ยวอย่าบอกนะว่าขึ้นเป็นรถคันที่มา ใช่ไหมล่ะห้องที่ห้าข้างบนน่ะ
ไม่ใช่ห้องข้างหลังตรงนี้
ข้างหลังตรงเนี้ย
เนี่ย
ห้องที่ห้า
ห้องที่ห้า
เตี้ยๆฝาพับ
ครับผม
ขาวเงาวับเลย
Yes sir
ไม่ใช่โอ่งแล้ว
อะไรนะ
มันโถชักโครก
ชักโครก
ที่วัดเรียกส้วมนะเพื่อน
ฮะ
ที่รักที่ที่วัดเขาเรียกเวท
โถโถชักโครก
ส้วม
เออแล้วไม่กินยังไงเนี่ยเอาหลอดดูด
เออแล้วดูดซะดังปลอดเลย
แล้วเจออะไรเนื้อเนื้ออะไรไหม
ไม่เจอบ้าเนื้อหาอะไรเราไอ้นี่บุก
บุกป้า
กูใช้หลอดชาของบุกสูง
มันมีบุกที่ไหนแล้วเอางี้ถือว่าโชคดีแล้วกินเถอะ
ไม่ตกใจอะไรเลยเหรอเนี่ย
ไม่ตกใจ
สัญญาเสด็จแม่ไม่รังเกียจเด็กวัด
ไม่ตา
พะยะค่ะ
แล้วก็อยู่ด้วยกันได้เพื่อไปเข้าเฝ้าก่อนที่เราออกมา
หา
แล้วองค์ราชบุตรจะไปไหนล่ะพะยะค่ะ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้ามันร้อนเดี๋ยวออกมาแป๊บเดียวนะ
ยังไงรีบออกมานะพะยะค่ะ
ไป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 เดี๋ยวกูนำ
ไปเลยตามสบายเต็มที่
พระเจ้าค่ะ
เข้าไปเลย
เดี๋ยวมีของกินให้เยอะเลย
อยากเจอคนในเมืองนานแล้ว
นะ
ไอ้ยืด
อยากรู้ว่าเขาจะสวย
ดีๆนะทำดีๆ
หล่อกันขนาดไหน
เกรงใจเขาหน่อย
นี่ไงนั่งขาวโพดเลยเดี๋ยวดิเพิ่งดิทำก็ดิ
เฮ้ย ไอ้ยืด
เออถวายพระโคมพระยะค่ะพระราชธิดา
ว้ายตายแล้วไม่ใช่พระราชธิดาจ้ะ
ยืด
ไม่เป็นใครครับ
พระมารดา
พระมารดา
ใช่
คือ
แม่
แม่
ใช่
แม่ใคร
เอ้าแม่สายันน่ะ
เฮ้ย นี่แม่ของฟาบาทเนี่ย
เนี่ย
โอ้โหพระเจ้าโวย
ดีครับดี
ยังสาวยังสวยอยู่เลยแม่ขอโทษทีครับ
พูดไทย
ลูกก็โตเป็นหนุ่มแล้วสงสัยว่าแกนี่จะมีผัวตั้งแต่อายุสิบสี่ใช่ไหมเนี่ย
วะ วิ
ทำไมหาผัวไวจัดเลยนะ
มานะ
ปากบอดรู้ได้ไงว่ามีผัวตั้งแต่สิบสี่ มีตั้งแต่สิบสองแล้ว อยากรู้ดีซะด้วย
ผู้ชม
เกลียดขี้หน้าซะแล้ว
ทัก ทักไม่ถูกปีเลยมึงอะ เขามีผัวไวกว่าที่มึงคิด
ไม่ต้องพูดไม่ต้อง
เออ
เขาเก่งเขาหากันไวได้ขนาดนั้น
มากันแล้วล่ะลูกเหรออันนั้นแล้วนี่ชื่ออะไรกันแล้วเนี่ยลูก
ครับแม่ ผมชื่อว่าสนธยาครับ
สนธยาลูก
ชื่อยอดครับ
ยอดลูก
ยืด
ยืดครับ
ไอยืด อ่ะเดี๋ยวจะชื่ออะไรนะ
สนธยาครับแม่
อ๋อสนธยาลูกรัก
ยอดครับ
ยอดลูกรัก
นี่ยืด
ไอยืด
กูว่าแม่เขามีอะไรในใจกูแน่
เขาไม่เขกกระบาลก็ดีแล้ว
มีผัวตั้งแต่สิบสองบอกสิบสี่แหมลดกูไปตั้งสองปี
เออแม่ครับ
เออจ้ะลูกอุ้ยตายแล้วมาจากวัดกันเหนื่อยๆนะร้อนไหมลูกเออแล้วทานข้าวทานปลากันมาหรือยัง
เออไม่เป็นไรหรอกครับเดี๋ยวผมสามคนกลับไปกินที่วัดก็ได้ครับแม่
อุ้ย
เอ้ย
มันไกล
พอดีว่า
เอ้ย
นะลูก
ตั้งใจมาส่งราชบุตร
เอ้ย
ไม่ต้องเกรงใจ
เข้าเมือง อะไร
หิวสักหน่อยสิ
เขารู้แล้วเกรงใจแม่เขากลับไปกินที่วัดเถอะ
หิวหิวไปเยอะยืดไอ้ยืดจะแดกหลอดไฟอยู่แล้ว
แหมว่าแต่กูใครจะไปเหมือนมึงอะ
ทำไม
กินขี้
ไฟเขาเรียกกากอาหาร
กดบุกก็ให้ควาย
สนธยาลูกว่าไง
ไฟ ไฟเรียกกากอาหารหรอกไฟ
นะลูกนะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับแม่ผมเราเกรงใจ
ไม่ต้องเกรงใจลูกอยู่ที่นี่นะลูกนะเปรียบเสมือนเป็นลูกแม่อีกคนนึงอยากกินอะไรอยากได้อะไรบอกแม่ไม่ต้องเกรงใจนะลูกนะ
ครับ
มาเดี๋ยวขึ้นมาข้างบนนี่เลยมานั่งข้างบนนี่ดีกว่า
โอ้ไม่เป็นไรครับแม่ผมนั่งข้างล่างได้ครับแม่
ไม่เป็นไรลูก
เออ
นั่งได้เหรอ
เดี๋ยวแม่จะให้สนม
ไอ้ยอด เอ้ย ไอ้ยอด
เตรียมสำรับอาหารให้นะลูกนะ
ไอ้ยืด
เออเออเดี๋ยวแม่ไปเตรียมอาหารให้นะลูกนะ
เขาชวนเราขึ้นมาแล้วอนุญาตแล้วเราก็นั่งได้เพื่อน
พูดอะไร
มานั่งมานั่ง
เขาชวนเราขึ้นมาไงเออเขาไม่ชวนเราจะขึ้นมานั่งได้ไง
ก็ทำให้มันดีๆเขา
เราเป็นเด็กวัดแต่กูก็รู้กาลเทศะ
มึงเป็นคนพูดพอรู้เรื่องตั้งแต่เมื่อไหร่
กูพูดไปเรื่อย
ฉลวดนะเนี่ยเป็นไรเนี่ย
เออไม่เป็นไรนะลูกนะอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่เตรียมกับกับข้าวสำหรับอาหารให้อันนี้สำหรับ
ขอบคุณครับแม่
ลูก
ยอด
ยอดครับอันนู้นสนธยา
ยอดอันนี้ลูก สนธยา อ่ะ
ยอดครับ
ไอเยอะ
โอ้
เอ๊ะ
ว้าว รับแม่นจัง
สนธยา
ช้อนช้อน
ลูกชานะลูกนะลูกยอดลูกอ่ะกินกันให้อร่อยนะลูกนะ
เอาน้องไก่อันหนึ่งด้วย
ได้เลยลูกเดี๋ยวแม่ไปบอกนางสนมให้นะลูกนะเออ
เออ แม่ครับแม่ผมจอนนี่ยังไม่ได้ช้อนเลยครับ
อะไรนะ
จอนนี่ยังไม่ได้ช้อนเลยครับ
มึงชื่ออะไรนะ
จอนนี่เพื่อนเพื่อนสนิทเขาเรียกกันเรียกจอนนี่
อืมแล้วทำไมสนิทล่ะ
ไอ้นี่
นี่ไอ้นี่ เดี๋ยวมึงรอเพื่อนมึงกินเสร็จแล้วค่อยกินแล้วกันนะไอ้ชอนเชยเนี่ย
เอาไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสแม่ผมว่าอยู่
ได้นะ กินได้ไหม
กินได้อยู่วัดผมว่าไม่ใช้ช้อนผมว่ากินได้สบายแล้วผมเด็กวัดแค่นี้สบายสบาย
เออ เอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
เด็ก
อุตส่าห์ทำเสียง
เป็นไง
กินเป็นข้าวเกรียบว่าว
กูแดกกระเบื้องมาให้ด้วย
อุตส่าห์เตรียมขนมเบื้องไว้
กินไหมสิ
อันนั้นมึงกินอะไรอ่ะ
อ่ะอาหารว่าง
อาหารว่าง
อะไรอาหารว่าง
เออ
ไม่มีเลยว่างเลยจ๊อบ
ส่งมุกหน่อย
ว่างเลย
มึงก็ทิ้งต่างเขาหน่อย
ดิ
เออทิ้งต่างหน่อยลูก
ดิเออ
อะไรอ่ะ
คว่ำ
นี่
จะยิ้มมุมปาก แล้วมึงกินอะไรเพื่อน
ฮะ
มึงกินอะไร
ขอบคุณนะครับแม่สำหรับสเต็กอกไก่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่นะครับแม่
แม่ทำมาให้ขนาดนั้นเลยเหรอลูก
พักนี้ดูแลสุขภาพออกกำลังกาย
อาหารคลี
กินอาหารคลีน
อาหารคลีนนะลูก
โอ้สู้
น้ำยาล้างห้องน้ำ ครับแม่
ทานเลยลูกทานเลยลูกทานให้อร่อยเลยนะลูกนะ
กาย ก็เตาบินเยอะอยู่กินของหวาน
เออ
เร็วๆรีบกินเกรงใจแม่เขา
เออทานทานทานเลยลูกโอ้โอ้ยค่อยๆหน่อยลูกนะ
ทำให้มันดีๆแล้วมันไม่ใส่สายไหมบ้างล่ะ
มันไม่ใช่โรตี
แม่ครับทานด้วยกันนะครับ
แหวน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดกินก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บก่อนโอ้โหนี่นี่กินละเอียดเชียวโอ้ยนี่ก็กินโบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดกินก่อนเดี๋ยวพอก่อนเก็บก่อน เฮ้ย
มึงอิ่มกันแล้วไงน่ะ
กูยังไม่ได้กินเลย
กูละโต๊ะแป้งเลยทำไมเขารีบเก็บวะ ของหวานไงเขาจะเอาของหวานมาให้เปล่า
ตายแล้ว เมื่อกี้เราเห็นแหวน แหวนวงนั้นฉันจำได้ ว่าเป็นแหวนของพระพี่นางศรีสุราง ไอเด็กคนนี้ต้องมีความสำคัญกับเสด็จพี่ศรีสุรางอย่างแน่นอนเลยฉันจะต้องตัดไฟเสียแต่ต้นลมก่อนไม่งั้นมันเป็นหนามยอกอกฉันแน่
กูว่าคนในเมืองไม่ปกติ
ทำไม
ที่ผายยืนพูดคนเดียว ไม่หันมาคุยกับเราเหรอ
เอาไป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 ลงไปได้แล้วไป
อ๋อแม่
ไป
ของหวานยังไม่
ไป
ก็ยังไม่ได้กิน
ไปสิ เออ
กูว่ายาหมดฤทธิ์แล้วล่ะ เมื่อกี้ยังดีๆอยู่นะ
เฮ้ย อากาศมันร้อนอย่างนี้นะ อ่ะอ่ะ ขอโทษนะ